ำลังรับชมช่อง8 TCC ไทยเคเบิลชาแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency
Disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean,
11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
and have these same principles basically function.
สวัสดีครับผมครับสวัสดีวันจันทร์ครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้มีหลายข่าวที่น่าสนใจที่เราจะร่วมคุยร่วม เสวนากันนะครับอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรดีนะ ไม่ได้ความรู้อะไรหรอกครับข่าววันนี้ <laughs> แต่มันเป็นปาฏิหาริย์และเหตุบังเอิญ นะครับคุยกันมาทุกปีนะฮะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องคุยกันอีกครับ นะฮะ หวยนั่นเอง รูปรถนายก รูปรถนายกรูปรถนายกข้างบนน่ะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ ไอ้ที่มันน่าสงสัยคือถ้าออก04เนี่ยผมว่ายังพอรับไหวนะมันออก404เนี่ยคุณผู้ชมฮะ แต่ก็มีคนบอกว่า ซื้อลอตเตอรี่ไง แต่นี้ถ้าคนที่ไม่เล่นหวยใต้ดินเนี่ยมันจะไม่รู้ไง ใช่ไหมครับว่าการที่ออก404นั้นเนี่ยมันก็หมายถึงเป็น3ตัวบน3ตัวบนก็คือ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ซึ่งออกเลข531404แหมและอีกคันหนึ่งคือ79นะฮะ79เนี่ยออกข้างล่าง มีคนบอกว่าเอ้ย79ก็เพราะว่า M79 ลงบ้านกำนันสุเทพ <laughs> ทุกฉบับเขาก็รายงานกันหมดนะครับเรื่องนี้ฮะ เราสำนักข่าวทีวีชาวบ้านครับก็ต้องคุยกับเขาบ้าง <laughs> คุณผู้ชมถูกหรือไม่ถูกฮะวันนี้จะเป็นประเด็นที่จะถามกันไงว่า มันล็อกหรือมันไม่ล็อก เพราะทุกครั้งเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ผู้อำนวยการกองสลากฮะนี่จากไทยรัฐออนไลน์ ก็จะต้องออกมาพูดว่า ออกรถทะเบียน หวยนายกแค่บังเอิญนี่ครับหน้าตาผอ.กองสลาก ยุคนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ ออกไหมออกไหม ออกไหมออกจอได้ไหม <laughs> ออกจอยังไม่ได้ออกจอยังไม่ได้ไม่เป็นไร ออกจอยังไม่ได้เดี๋ยวเราก็ดูใน แท็บเล็ตเอาดูซิมีหน้าผอ.กองสลากไหมครับ <coughs> บอกว่า มันเป็นเหตุบังเอิญบังเอิญตลอดอะ <laughs> เราออกลอตเตอรี่ตามหลักสากล ไม่รู้สากลประเทศไหน <laughs> นะมันถึงได้ตรงกับทะเบียน รถนายกรัฐมนตรีผมไปถามเพื่อนๆที่เขา อยู่ ชาติอื่นนะครับถามเฮ้ยประเทศคุณมีเปล่าวะอย่างเงี้ยบอกไม่มีนะ ไม่มี <laughs> เลยเฮ้ยประเทศไทยมี ว่าจะถามเพื่อนที่อยู่มาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยมีเปล่าวะ บอกไม่มีนะไอ้เลขทะเบียนหรือ เลข มอไซค์ของ นายก ของผู้นำประเทศออกเป็นรถลี่เนี่ยไม่มีนะ มีประเทศเราเนี่ยแหละ อันนี้เรื่องหวยนะครับเรื่องเรือบินนะคุณผู้ชมฮะเครื่องบิน ของมาเลเซีย โหคนซื้อกันเยอะเหมือนกันนะ MS 370มันปรากฏไม่ออกอ่ะ370ไม่ออกนะครับ แล้วเลขทะเบียนรถนายกปูนี่มันหายไปนานแล้วไง ก็ประมาณว่าตอนนั้นออกทีๆอยู่ช่วงไงใช่ไหมผู้คนสงสัยให้หายไปนานแล้วพอคราวนี้กระแสตกต่ำอย่างหนัก เดินเหินขึ้นรถยังตกรถก็เลยต้องเอามาออกเป็นลอตเตอรี่ ตกรถเลยออกเป็นลอตเตอรี่ฮะเขาเรียกลอตเตอรี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่ นะครับเรื่องหอสระอวยหวยเรื่องเครื่องบินเดี๋ยวเรามาว่ากันมีข่าวน่าสนใจเหมือนกันครับบ้างก็ว่า ลงจอดแล้วนะตอนนี้นะ จับสัญญาณได้แล้วครับผมครับนี่ฮะ มาเลนี่ของโพสต์ทูเดย์ครับเอายังมาได้ยังครับมาเลพบสัญญาณ TMS 370ลงจอดแล้ว นะฮะลงจอดแล้วนะครับ ลงจอดแล้วแต่ไม่รู้ลงจอดที่ไหนเอาละสิ ไปลงจอดที่ไหนอะนะ แต่พอพบสัญญาณลงจอดแล้วเขาก็ วิเคราะห์กันไปเรื่อยฮะว่า มันหักลำแล้วก็บินขึ้นไปทางคาซัคสถานไปทางเหนือบินไปทางใต้ มีบางคนบอกอเมริกาอยู่เบื้องหลัง เอาไปจอดที่ หมู่เกาะเดียโกกาเซียบะเข้าไปนั่นมันอยู่ที่ไหนไอ้เกาะที่ว่านี้นี่ครับมาเลเซียพบสัญญาณ MS 370ลงจอดแล้ว นะฮะ ไอ้เกาะที่ว่า นี่ครับเราก็มีรูปให้คุณผู้ชมดูฮะน่าไปนอนมากครับไอ้เกาะเนี่ย มีตัวละครเป็นหลายประเทศนะฮะ มีสาธารณรัฐเซเลสสักอันหนึ่งอะเซเลสเนี่ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินฮะแต่เพิ่งรู้ว่าโอ้โหไอ้เกาะนี้มันน่านอนไหมครับ หินเหินคล้ายซิมิลันบ้านเราเลย นี่ฮะนี่คือจุดหนึ่งที่เขา คิดว่าเครื่องบินจะไปจอด เขาบอก hijack แล้วอเมริกาอยู่เบื้องหลังนะแล้วเสร็จแล้วยังไงรู้ไหมครับ ทำไมอเมริกาอยู่เบื้องหลังเขาบอกว่าบนเครื่องบินลำนี้ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวอะไรก็ไม่รู้อะ กำลังขนเทคโนโลยีระดับเทพควบคุมอาวุธแห่งอนาคต <laughs> นักวิทยาศาสตร์12 คนนะอเมริกาเลยต้องจี้ไปลงที่นี่ฮะไอ้เกาะดิเอโกกาเซียเนี่ยครับมันอยู่เกาะมันนะคุณผู้ชมนะไอ้ข้างตรงกลางมันไม่ได้แผ่นดินนะฮะตรงกลางเป็นน้ำนะครับเกาะมันก็คือไอ้วงแหวนแค่นั้นนะฮะพื้นที่มีแค่นั้นนะครับ กลางมหาสมุทรอินเดียจริงเปล่าก็ไม่รู้ นะครับแม่มันน่าตื่นเต้น จริงๆเนี่ยสาธารณรัฐเซเชเลสนะฮะ บ้างก็ว่าไปจอดที่นั่น เนี่ยดูดิครับน่าไปมากๆเลยอ่ะ โอ้ รายการข่าวของผมเป็นรายการข่าวที่ รายงานแบบ ชิลมากๆเขากำลังอกสั่นขวัญแขวนเรือบินหายไปไหนเราก็ให้ดูสถานที่ที่เรือบินน่าจะไปจอดคุณผู้ชมดูดิ โหน่าไปสุดๆอ่ะ ผมก็นั่ง คี อินเทอร์เน็ตเองนะครับนั่งไล่เองเลยฮะข่าวนี้ครับก็นั่งดูว่า เมืองนี้เขาไปจอดก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับให้ดูเนี่ยกะบอกว่าถ้ามันชิวๆอย่างเงี้ยนะ พวกผู้โดยสารเขาจะได้ปลอดภัยเนี่ยคุณผู้ชมดูฮะอาจจะไปที่เกาะนี้ตอนแรกเห็นภาพนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นซิมิลันนะฮะเคยไปซิมิลันแต่ไม่ได้เห็นมุมนี้คือหินบ้านเราก็มีเหมือนกันเกาะซิมิลันหมู่เกาะตาชายอะไรหินสไตล์นี้แต่นี้ไม่ใช่ ภาพนี้คือสาธารณรัฐเซเลเซสอะไรสักอันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรือบินไปจอดที่นี่ไม่จอดที่ เดียโกกาเซียไม่จอดที่นิโคบาจอดที่นี่ก็เอาครับ ผู้โดยสารเขาก็ได้ชิลๆปลอดภัย นะก็มีคนบอกว่าอ้าวถ้าถูกจี้แล้วทำไม ไม่มีผู้โดยสารคนไหนเปิดมือถือเลยเหรอ เขาบอกเขาก็ต้องเก็บดิพี่เหมือนปล้นแบงก์อ่ะ <laughs> เขาเอามือถือมานี่ทั้งหมด แล้วบางอันก็บอกมีนะครับมีการบินขึ้นบินลงนะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อให้ผู้โดยสารน็อกแล้วหลับกลางอากาศ โอ้ว่าเขาไปนั่น <laughs> เดี๋ยวเราว่ากันข่าวนี้ครับสนุกดีฮะ ก็ต้องเอาใจช่วยให้ผู้โดยสารปลอดภัยครับแต่มันก็สนุกในแง่ที่ว่าหลายคนก็ได้จินตนาการมโนกันไปเรื่อยฮะ แบบผมก็อ่านแล้วผมก็ จ้ะ <laughs> ไอ้คนเกลียดอเมริกาก็บอกอเมริกาอยู่เบื้องหลัง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงเท็จแท้ประการใดนะครับเรื่องนี้นะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเมื่อเช้าล่าสุด มีบึ้มที่ หน้า สำนักงานอัยการสูงสุด ออกได้หรือยังออกได้หรือยังจอเรา ออกได้หรือยังพบระเบิดแสวงเครื่องวางหน้าอัยการสูงสุด สำนักงานอัยการสูงสุด นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเห็นไทยรัฐรายงานว่ากู้ได้1ลูก ออกได้ไหมเอาออกไม่ได้ก็ใช้ภาพจาก แท็บเล็ตเอา เห็นบอกกู้ได้1ลูกนะครับ รถติดหมดเลยครับ รัฐมนตรีต่างประเทศบอกเชื่อวางบึ้มหน้าอัยการโยงถอนตัว7องค์กรอิสระ ประเด็นมันคือว่า มี7องค์กรอิสระเขาอยากเป็นตัวกลางให้คุยกันสักที ระหว่างรัฐบาลกับกปปส.อะไรเงี้ยว่าจะทำยังไงให้กลับมาเลือกตั้ง จะแก้กฎกติกายังไงหรือ ทำยังไงให้ บ้านเมืองเดินไปได้อะตอนนี้บ้านเมืองมันเดินไปไม่ได้ นะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ รวมทั้งเมื่อวันเสาร์ เนี่ยนปช.เขาก็มีชุมนุมที่อยุธยา เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาว่ากันครับเขาเปลี่ยนจาก คุณธิดาเป็นคุณจตุพร มีภาพขำๆมาให้ดูฮะคือเขาไปเอาภาพแห่ งานศพประธานาธิบดีฮูโกชาเวสของเวเนซุเอลา แล้วก็บอกว่า คนเสื้อแดงเดินออกมา เต็มอยุธยาเลยกำลังจะเข้าไปในสนาม โคตรฮานะเดี๋ยวช่วงหน้าผมให้ดูครับขำจริงๆนะครับผมครับแล้วก็มีไฟไหม้ที่บางปูบ่อขยะตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ปกตินะครับ คุณนายกไปตรวจ ไฟไหม้แถวภาคเหนือไฟป่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบลงมาบางปูนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะฮะ50 กว่าไร่นะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้แล้วชาวสมุทรปราการ ก็เดือดร้อนนะครับ สมุทรปราการเป็นฐานเสียงของพรรคไหน ท่านต้องลงมาดูนะฮะเดี๋ยวเขาไม่เลือกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องเบรกก่อนครับผมครับ เรื่องหน้าเราจะมาดูเรื่องไม่ใช่เรื่องหน้า เบรกหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องหวยกับทะเบียนรถนายกเครื่องบินทำไมยังหาไม่เจอ นะครับมีเรื่องของ จตุพรนั่งประธานนปช.ผบ.ทบ.บอกไม่สนใจพวกทำผิดกฎหมาย ป๊าบเข้าให้ มีเรื่องหิมะตกที่ประเทศไทยด้วยฮะแหมน้ำแข็งกับลูกเห็บนะเรียกไอ้เท่เป็นหิมะเดี๋ยวเราเบรกก่อนครับช่วงหน้ามาคุยกันครับ